บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมพี่น้องครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเกี่ยวกับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับโดยเฉพาะ สำหรับผู้ที่มีความสนใจในเรื่องของศาสนาอิสลามนะหรือว่าผู้ที่ต้องการที่จะศึกษาเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะครับผู้ที่มีความสนใจหรือว่ามุสลิมเดิมก็ตามนะครับฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาเข้าสู่บทที่สองนะครับซึ่งครั้งที่แล้วผมก็ได้อธิบายถึงรากฐานของอิสลามรากฐานสิ่งที่มุสลิมจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับรู้จักพระเจ้ารู้จักศาสนารู้จักศาสนาทูตมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและก็อะไรครับลำดับขั้นของศาสนาไม่ว่าจะเป็นอิสลามอันอีมานหลักศรัทธาอันอิห์ซานหลักคุณธรรมนะครับเป็นพื้นฐานแน่นอนว่า บทที่สองคลิปที่สองนี้ก็จะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจาก คลิปที่หนึ่งนะครับฉะนั้น บทที่สองเนี่ยจะเป็นการอธิบายถึงองค์ประกอบของศาสนาอิสลามและความหมายของการปฏิญาณตนก็คือที่เราเรียกว่าชะฮาดะห์อัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับต่อมาเลยครับเป็นคำถามต่อเนื่องนะครับจากบทที่หนึ่งคำถามที่เจ็ดนะครับ หลักอิสลามที่เราเรียกว่ารุงกลอิสลามมีอะไรบ้างอันนี้สำคัญมากเลยครับพี่น้องสำหรับผู้ที่ สนใจอิสลามศึกษาอิสลามนะครับจะต้องเรียนรู้นะครับในรุงกลนะครับหลักอิสลามหลักปฏิบัติมีอะไรบ้างคำตอบก็คือหลักอิสลามที่เราเรียกว่ารุงกลนั้นมีห้าประการ ประการที่หนึ่ง คือการกล่าวชะฮาดะห์คือการปฏิญาณตนว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันรอซูลุลลอฮ์นะครับซึ่งเป็นคำที่เรามักจะได้ยินอยู่เป็นประจำสำหรับผู้ที่ต้องการที่จะเข้าอิสลามอันนี้จะต้องปฏิญาณตนนะครับความหมายก็คืออะไรครับฉันขอปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าผู้ใด ที่สมควรจะได้รับการเคารพภักดีนอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์อันนี้เป็นการปฏิญาณตน เป็นการยืนยันนะครับหรือว่าผู้ที่จะเป็นมุสลิมใหม่นะครับจะเข้าอิสลามจะต้องกล่าวถ้อยคำนี้นะครับเป็นการยืนยันว่าจะไม่เคารพจะไม่สักการะจะไม่ อิบาดะห์ต่อสิ่งใดจะไม่เคารพภักดีนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้น และจะต้องยืนยันว่ามุฮัมมัดนะครับคือรอซูลศาสนาทูตของพระองค์นะครับอันนี้ข้อที่หนึ่งนะครับในหลักการของอิสลามห้าประการ หลักการที่สองก็คือการดำรงไว้ซึ่งการละหมาดนะการละหมาดก็คือเราจะต้องปฏิบัติวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นละหมาดมักริบ ละหมาดอิชา ละหมาดดุฮรีละหมาดอัสรีละหมาดซุบฮีนะครับเมื่อเป็นมุสลิมบรรลุศาสนภาวะแล้วจำเป็นแก่เขาที่จะต้องรักษาละหมาดไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับวันหนึ่งกับคืนหนึ่งก็คือห้าเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาอธิบายรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประการที่สามของหลักการอิสลามคือการจ่ายซะกาตการจ่ายซะกาตหมายถึงว่าการจ่ายทรัพย์ของเราที่เราครอบครองนะครับเมื่อครบรอบปีนะครับเมื่อครบจำนวนตามที่ศาสนากำหนดเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นเงินหรือทองนะครับเราก็จะต้องแจกจ่ายให้กับคนยากจนคนขัดสนคนมีหนี้สินนะครับคนตกทุกข์ได้ยากหญิงแก่แม่ม่ายนะครับคนที่อยู่ในแปดจำพวกที่ศาสนากำหนดเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นในเรื่องของ ข้อปฏิบัติที่มุสลิมจะต้องกระทำนะครับข้อที่สี่ การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนะครับนั่นหมายถึงว่า ในเดือนที่เก้านะครับใน ในปฏิทินอาหรับเนี่ยนะครับคนมุสลิมทุกคนที่บรรลุศาสนภาวะคนที่ไม่มีประจำเดือน นะครับ คนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยจะต้องถือศีลอด นะครับวันหนึ่งเนี่ยนะครับตั้งแต่อะไรครับตั้งแต่ละหมาดซุบฮีจนถึงตะวันตกดินนะครับถือตลอดทั้งเดือนนะครับบางปีก็จะมียี่สิบเก้าวันหรือสามสิบวันนะครับก็อยู่กับการดูเดือนนะครับฉะนั้นคนที่เป็นมุสลิมทุกคน นะครับคนที่มีความสามารถ บรรลุศาสนภาวะ จะต้องถือศีลอด แต่ถ้าเป็นคนแก่ชราคนที่ถือไม่ไหวก็ต้อง ทดแทนด้วยกับการเสียค่าปรับ จ่ายข้าวสารต่อวันนะครับหรือว่าคนที่มีประจำเดือนนะครับบวชไม่ได้ก็ต้องไปชดใช้ในช่วงเวลาที่เขาสามารถที่จะบวชได้นะครับ แล้วก็ประการที่ห้าการทำฮัจญ์ คือการเดินทาง จากบ้านไปยังประเทศซาอุดิอาระเบียที่เมืองมักกะฮ์ สำหรับผู้ที่มีความสามารถ ในเรื่องของทรัพย์และสุขภาพ นะครับนั่นหมายถึงว่าเมื่อถึงเวลาหนึ่งบรรลุศาสนภาวะแล้วมีความจำเป็นสำหรับคนที่หนึ่งมีความสามารถมีทรัพย์สินนะครับก็จำเป็นที่เขาเหล่านั้นจะต้องตอบรับ บทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของการ ทำฮัจญ์นั่นเองนะครับฉะนั้นการทำฮัจญ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องศึกษากันอีกนะครับว่า จะไปที่มักกะฮ์แล้วจะต้องไปเดินวนรอบกะบะห์จะต้องไปเดินระหว่างภูเขาจะต้องไปค้างแรมที่มีนานะครับขว้างเสาหินอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เราจะต้องศึกษาต่อไปนะครับก็อันนี้ก็เป็นหลักการอิสลามห้าประการการปฏิญาณตนหนึ่งการดำรงไว้ซึ่งการละหมาดสองการจ่ายซะกาตสามการถือศีลอดสี่ ห้าและก็การเดินทางไปทำฮัจญ์นะครับอันนี้ก็เป็นหลักพื้นฐานที่มุสลิมทุกคนจะต้องรู้แล้วก็มุสลิมใหม่หรือผู้ที่มีความสนใจก็จะต้องเรียนรู้เหมือนกันนะครับต่อมาครับพี่น้องคำถามที่แปด อะไรคือความหมายที่เราปฏิญาณตนว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อะไรคือหลักฐานอะไรคือความหมายฉะนั้น แม้กระทั่งมุสลิมเดิมก็ยังไม่เข้าใจว่าอะไรคำว่าความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ฉะนั้นวันนี้เราจะมาเข้าใจพร้อมๆกันนะครับว่าความหมายของคำว่าชาฮาดะห์ที่เราอ่านกันอยู่ทุกวันเนี่ยคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คืออะไรนะครับความหมายพี่น้องฟังให้ดีนะครับก็คือลามะบูดะบิฮักกินอิลลัลลอฮ์แปลภาษาไทยก็คือ ไม่มีผู้ที่ถูกเคารพสักการะอย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์เท่านั้นคือจะไม่เคารพสิ่งใดเลยนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลักฐาน พระองค์ได้กล่าวว่าซาลิกะบิอันนัลลอฮ์ฮุวัลฮักกุวะอันนะมายะดอูมินดูนีฮิวะฮุวัลบาตินวะอันนัลลอฮะฮุวัลอาลียุลกะบีรนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ดำรัสเอาไว้ในอัลกุรอานซึ่งความหมายมีอยู่ว่าเช่นนั้นแหละ เพราะว่าอัลลอฮ์ผู้ทรงสัจจะ และแท้จริงสิ่งที่พวกเขาวิงวอนขออื่นนอกจากอัลลอฮ์นั้นเป็นเท็จ และแท้จริงอัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งและผู้ทรงยิ่งใหญ่ฉะนั้น อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงสัจจะ และสิ่งใดก็ตามที่เขาขออื่นนอกจากอัลลอฮ์ ถือว่าเป็นเท็จทั้งหมด นะครับฉะนั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือผู้ที่จะได้รับการสักการะอย่างแท้จริงและจะไม่มีการอิบาดะห์ต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นครับพี่น้องคำถามที่เก้านะครับอะไรคือองค์ประกอบของการปฏิญาณตนนะครับของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีอะไรบ้างและก็หลักฐานอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้เนี่ย ก่อนหน้านี้นะครับเราได้เข้าใจในเรื่องของความหมายของการปฏิญาณว่าเราจะไม่เคารพสักการะสิ่งอื่นใดอย่างอย่างแท้จริงเลยจะไม่ ไม่อิบาดะห์จะไม่ขอจะไม่กราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นวันนี้นะครับในในข้อนี้เนี่ยนะครับเราก็จะมาเข้าใจว่าอะไรคือองค์ประกอบของการปฏิญาณตนนะครับมีอยู่สององค์ประการด้วยกันก็คืออะไรครับหนึ่ง ลาอิลาฮะเนี่ยแปลว่าการปฏิเสธคือการนัฟยุนการปฏิเสธ ลาอิลาฮะเป็นการปฏิเสธทั้งหมด แล้วก็สองอะไรครับการยืนยันการอิสบาตคำว่าอิลลัลลอฮ์ นะครับก็การยืนยันว่า เราจะไม่เคารพภักดี สิ่งใดเลยอย่างแท้จริงเลยว่าจะไม่เคารพ เว้นแต่ ด้วยกับการยืนยันว่าเรานั้นจะต้องเคารพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นฉะนั้นนะครับในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมีสองประการด้วยกันหนึ่งประการที่หนึ่งลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ลาอิลาฮะเป็นการปฏิเสธ อิลลัลลอฮ์เป็นการยืนยันหลักฐานจากดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าบอกว่า ฟะมัยยักฟุรบิตตอกูตวะยุมินบิลละห์ฟะกอริสตัมซะกะบิลอุรวะติลฮุสกอดังนั้น ผู้ใดปฏิเสธต่อตอกูตและศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วแน่นอนเขาได้ยึดห่วงมั่นคงเอาไว้แล้วนั่นหมายถึงว่าตอกูตคืออะไรคือการกราบไหว้สิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์การที่บุคคลหนึ่งอ้างว่าเขานั้นรู้เรื่องลึกลับหรือการที่บุคคลหนึ่งนั้นเขาไปตัดสินในสิ่งที่อะไรครับในสิ่งที่ไม่ได้เป็นบทบัญญัติของอิสลามหรือว่าอิบลิสที่เขาอ้างว่าเขาเป็นพระเจ้านี่แหละครับที่เรียกว่าตอกูตนะครับดังนั้น ดำรัสของพระองค์ที่บอกว่าดังนั้นผู้ใดที่ปฏิเสธต่อตอกูตนี่คือหลักหลักฐานในเรื่องของการปฏิเสธสิ่งอื่นที่ถูกกราบไหว้ และอะไรครับการยืนยันว่าวะยุมิมบิลละยืนยันด้วยกับอะไรครับการศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วนี่คือหลักฐานในเรื่องของการยืนยันฉะนั้นพี่น้องครับเราจะต้องเข้าใจว่า องค์ประกอบ อ่าเมื่อเรารู้ความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ว่าไม่มีพระเจ้าองค์ใดที่คู่ควรแก่การสักการะอย่างแท้จริงนอกจากอัลลอฮ์และเราจะต้องเข้าใจว่าองค์ประกอบในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีสองประการด้วยกันคือการปฏิเสธก่อนปฏิเสธทั้งหมดลาอิลาฮะในปฏิเสธทุกสิ่งเลยอิลลัลลอฮ์และยืนยันด้วยกับการเชื่อว่าอัลลอฮ์เท่านั้นที่เราจะต้องเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็คำถาม แล้วก็คำถามสุดท้ายในบทที่สองนะครับนั่นก็คือเราจะต้องรู้เงื่อนไขต่างๆของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะมีมี มีพี่น้องมุสลิมมากมายนะครับไม่รู้ในเรื่องของเงื่อนไขนะครับได้แต่กล่าวว่าลาอิลาฮะลาอิลาฮะอย่างเดียวนะครับไม่ได้รู้ความหมายอย่างแท้จริงฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้อิสลามเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เรากระทำในสิ่งที่ผิดและก็กระทำในสิ่งที่นำไปสู่การมีภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น คำถามที่สิบคำถามสุดท้ายในข้อบทที่สองนะครับมีอะไรบ้างนะครับเงื่อนไขของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีแปดเงื่อนไขด้วยกันหนึ่งเราจะต้องรู้นะครับจะต้องมีความรู้โดยปราศจากความโง่เขลา สองจะต้องมีความมั่นใจ นะครับ ปราศจากการสงสัย สามจะต้องมีความบริสุทธิ์ใจ นะครับปราศจากการตั้งภาคี สี่จะต้องมีความสัจจะปราศจากการโกหกห้าจะต้องมีความรักปราศจากความเกลียดชัง หกจะต้องน้อมปฏิบัติคำสั่งปราศจากการละทิ้งเจ็ดจะต้องยอมรับ และปราศจากการปฏิเสธแปดการปฏิเสธต่อสิ่งที่ได้รับเคารพภักดีอื่นนอกจากอัลลอฮ์คือเราจะต้องปฏิเสธทั้งหมด ฉะนั้น ดังกล่าวนี้นะครับเป็นการถูกรวบรวมเอาไว้ในในบทกลอนที่บอกว่าความรู้ความเข้าใจความบริสุทธิ์ความสัจจะของท่านพร้อมกับความรักและการน้อมปฏิบัติและการน้อมรับคำนี้และข้อแปดที่เพิ่มมาก็คืออะไรครับการที่ท่านนั้นจะต้องปฏิเสธต่อทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับที่ได้รับการเคารพภักดีเว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือจะต้องสลัดทิ้งทุกอย่างนะครับอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยสำหรับคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มีความรู้แล้วนะครับเมื่อความรู้ทำให้เราเกิดอีมานเราจะต้องไม่สงสัยแล้วนะครับมีความมั่นใจแล้วในคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นี้มีความบริสุทธิ์ใจ นะครับสัตย์จริงจะต้องไม่ปิ้นปล้อนไม่เป็นบุคคลที่น่าไหว้หลังหลอกนะครับจะต้องเป็นบุคคลที่รักต่อท่านนบีมุฮัมมัดรักต่อบทบัญญัติของอิสลามนะครับจะต้องเป็นผู้ที่น้อมรับในคำสั่งใช้และก็ละทิ้งในสิ่งที่เป็นข้อห้ามต่างๆนะครับและจะต้องเป็นผู้ที่น้อมรับอย่างศิโรราบนะครับ จะไม่มีการปฏิเสธ นะครับและอะไรครับจะต้องปฏิเสธต่อทุกสิ่งที่มีการเคารพอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาครับพี่น้องในคำถามที่สิบเอ็ดนะครับในคำถามที่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับเมื่อเรารู้ถึงเงื่อนไขต่างๆของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้วนั้นสิ่งที่จำเป็น ต่อคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นั้นมีอะไรบ้างนะครับ ข้อความที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราได้กล่าวว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แล้ววะอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์เนี่ยอะไรคือข้อความที่เป็นข้อจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับฉะนั้นคำตอบก็คือสิ่งที่จำเป็นต่อการปฏิญาณตนเนี่ยมันจะมีอยู่สองประการด้วยกันหนึ่งก็คืออะไรครับ การศรัทธาต่ออัลลอฮ์ด้วยการให้เอกภาพแด่พระองค์อย่างแท้จริงและมีความบริสุทธิ์ใจในการเคารพภักดีต่อพระองค์นี่คือสิ่งที่จำเป็นที่เราเรียกว่าเป็นการยืนยันการอิสบาต นะครับประการที่สองคือการปฏิเสธทุกสิ่งที่ถูกสักการะอื่นนอกจากอัลลอฮ์จะต้องมีความบริสุทธิ์ใจจากชิริกการตั้งภาคีและผู้ที่ตั้งภาคีทั้งหลายออกห่างจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายที่ทำลายศาสนานี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นการปฏิเสธที่เรียกว่านัฟยุนฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องมีความจำเป็นต่อคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับก็คือการศรัทธาต่ออัลลอฮ์ และทิ้งสิ่งที่เป็นภาคีหรือการเคารพอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คำถามที่สิบสองนะครับเมื่อกี้เรารู้ว่าความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์คืออะไรอะไรคือข้อจำเป็นนะครับต่อมานะครับความหมายของการปฏิญาณตนเนี่ยที่ฉันปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์คืออะไรอะไรคือหลักฐาน นะครับมีความหมายว่าอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรเราจะเข้าใจความหมายคำว่ามุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์มุฮัมมัดคือศาสนทูตของอัลลอฮ์จะเข้าใจว่าอย่างไรคำตอบก็คือความหมายของการปฏิญาณตนเนี่ยที่ฉันปฏิญาณตนว่ามุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮ์เนี่ยนะครับคืออะไรครับคือการยอมรับด้วยกับลิ้นยอมรับด้วยกับลิ้นการศรัทธาด้วยกับหัวใจแท้จริงว่ามุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลเป็นศาสนาทูตของอัลลอฮ์ที่ถูกส่งลงมา เพื่อมนุษยชาติและเหล่าบรรดายินทั้งหลายท่านเป็นนบีและเป็นศาสนาทูตคนสุดท้าย หลักฐานจากดำรัสของพระผู้เป็นเจ้าบอกว่าวะมาอัรซัลนากะอิลลากาฟะตัลลินนาสบะชีรอวะนะซีรอ เราไม่ได้ส่งเจ้ามาเพื่ออื่นใด เว้นแต่ว่าเจ้านั้นเป็นผู้ที่จะแจ้งข่าวดีและเป็นผู้ที่ตักเตือนแก่มนุษย์ทั้งหลายอันนี้เป็นหลักฐานยืนยันว่ามุฮัมมัด ถูกส่งลงมาให้กับมนุษย์และก็ยินเพื่อต้องการที่จะมาแจ้งข่าวดีและข่าวร้ายบอกในสิ่งที่เป็นความดีตักเตือนในสิ่งที่เป็นความชั่วร้ายและเป็นบาปฉะนั้นในในความเข้าใจที่เราทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับคือการเชื่อด้วยกับลิ้นเชื่อด้วยกับหัวใจศรัทธาเปล่งวาจาออกมาพร้อมกับการปฏิบัติฉะนั้นคำถามที่สิบสาม สิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติต่อคำว่าอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ อะไรคือข้อความจำเป็น ที่เราเชื่อว่ามุฮัมมัดเป็นรอซูลของพระองค์คำตอบคืออะไรครับคำตอบก็คือจำเป็น เมื่อเราปฏิญาณตนแล้วว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตก็คือการที่เรานั้นจะต้องเชื่อฟังในสิ่งที่ท่านนบี สั่งใช้ ยืนยันในสิ่งที่ท่านนบีบอก นะครับออกห่างจากสิ่งที่ท่านนบีห้ามปราม และอัลลอฮ์ จะ ไม่ถูกอิบาดะห์นะครับอัลลอฮ์เนี่ยจะไม่ถูกเคารพสักการะเว้นแต่ว่าด้วยกับสิ่งที่พระองค์ได้บัญญัติเอาไว้ผ่านท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องเข้าใจ นะครับเป็นบทที่สองที่เป็นการต่อเนื่องจาก บทแรกนะครับคือการที่เรานั้นจะต้องเข้าใจในความหมายของคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เข้าใจในความหมายของคำว่าอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะครับเงื่อนไขของการปฏิญาณตนที่เราบอกว่ามุฮัมมัดเป็นศาสนาทูตนี่คืออะไรคือการยอมรับว่านบีนั้นเป็นศาสนาทูต ตลอดการเชื่อมั่นว่าการเป็นศาสนาทูตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับหัวใจ นะครับเมื่อเราเชื่อแล้วนะครับเราก็เปล่งวาจาอะไรครับอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์นะครับการยอมรับ ด้วยกับอะไรครับด้วยกับวาจาการปฏิบัติ ปฏิบัติตามในสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาและทิ้งในสิ่งที่เป็นเท็จนะครับเชื่อว่าท่านนบีมุฮัมมัดได้กล่าวมานั้นเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บอกว่าเราจะต้องรักต่อท่านนบีมุฮัมมัดมากกว่ารักตัวเองและทรัพย์สินและบุตรหลานหรือว่ามนุษย์ทั้งพวงนะครับจะต้องให้ความสำคัญกับวจนะคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดเหนือคำพูดของมนุษย์นะครับและเราจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละครับพี่น้องสิ่งที่เราทุกคนจะต้องเข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้เข้าใจอิสลามมากขึ้นและขอพระองค์ได้นำทางพวกเราด้วยเถิด